สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรเร่งสำรวจข้อมูลเกษตรกร เพื่อจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามที่รัฐบาลและกระทรวงการคลัง มีแนวทางจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ที่เกิดการวิกฤตของโรคระบาดในตอนนี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่ากำลังตรวจสอบความถูกต้องของทะเบียนเกษตรกรตามที่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการ เพื่อจะประสานกระทรวงการคลังกรณีมีการมอบเงินเยียวยาให้เกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือน โดยสถานภาพในทะเบียนเกษตรกรจะมีอายุ สาม ปี ดังนั้นหากเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงเกษตร ทะเบียนการเพาะปลูกปีที่แล้วจะย้อนหลังถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนี้จัดส่งเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลเกษตรกร ให้ตรงกับข้อมูลบุคคลของกรมการปกครองตรวจสอบข้อมูลเอกสารสิทธิที่ดินให้ตรงกับกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยและตรงกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือสปก.นะครับ นอกจากนี้จะติดตามประกาศข้อมูลในชุมชนเพื่อตรวจสอบทางสังคม หากแจ้งข้อมูลเท็จประชาชนในพื้นที่แจ้งคัดค้านได้ มีคณะทำงานระดับหมู่บ้านตรวจสอบพื้นที่วัดพิกัดที่ตั้งแปลง วัดพื้นที่วาด ผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัลเพื่อป้องกันการขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อน ซึ่ง ดำเนินการแล้ว สิบ ล้านแปลงในขณะนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทะเบียนเกษตรทบก คือข้อมูลของครัวเรือนที่ประกอบการเกษตรที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ของครัวเรือน ซึ่งเกษตรกรต้องมายื่นแบบทบกศูนย์หนึ่งที่สำนักงานเกษตรอำเภอ จะสามารถเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือและได้รับสิทธิ์ต่างๆตามมาตรการของรัฐ ทุกรอบการผลิตและต้องปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งครัวเรือนขอขึ้นทะเบียนได้หนึ่งคนโดยยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่งหลังปลูกพืชสิบห้าวันหรือหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครัวเรือนผู้ประกอบการเกษตรกรเช่นเปลี่ยนแก้ไขกิจกรรมการเกษตรหรือสมาชิกในครัวเรือนต้องมาปรับปรุงทะเบียนโดยเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลตรวจสอบข้อมูลติดประกาศในชุมชนสามวัน เพื่อยืนยันข้อมูลในระบบ แล้วการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจึงเสร็จสมบูรณ์ ทั้งนี้อำนวยความสะดวกช่วงการระบาด ของ โรคไวรัส ให้ยื่นที่ผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อส่งสำนักงานเกษตรดำเนินการต่อไป สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้นจะขึ้นทะเบียนเฉพาะบุคคลในครัวเรือนคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนที่ประกอบการเกษตรแต่ฐานทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้หนึ่งทะเบียนบ้านเท่ากับหนึ่งครัวเรือนประกอบอาชีพทำนาหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ขึ้นไปสามารถลงทะเบียนเป็นเกษตรกรได้หรือปลูกฝักปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือเพาะเห็ดหรือปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่หนึ่งงานก็ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรได้ หรือปลูกต้นไม้ยืนต้นหรือปลูกสวนป่าหรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันบนเนื้อที่หนึ่งไร่และมีสิบห้าต้นขึ้นไป ก็ลงทะเบียนเป็นเกษตรกรได้ ปลูกไม้ยืนต้นแบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่หนึ่งไร่และมีตั้งแต่สิบห้าต้นขึ้นไป ก็เป็นเกษตรกรได้ด้านปศุสัตว์เกษตรกรขึ้นทะเบียนได้เมื่อเลี้ยงแม่โคนมหนึ่งตัวขึ้นไปหรือเลี้ยงโคหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันสองตัวขึ้นไป ก็เป็นเกษตรกรลงทะเบียนเกษตรกรได้นะครับเลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันเลี้ยงสัตว์ปีกห้าสิบตัวขึ้นไปเลี้ยงสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันการทำนาเกลือสมุทรบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปปลูกหม่อนการเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและเกษตร และเกษตรอื่นๆได้แก่เลี้ยงผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรง คลั่งจิ้งหรีดด้วงสาคูไส้เดือนดินชีวพันธุ์และอื่นๆมีลักษณะเช่นเดียวกัน ก็สามารถขึ้นเป็นทะเบียนเป็นเกษตรกรได้นะครับ สำหรับทะเบียนเกษตรกรมีข้อมูล เก้า หมวดได้แก่ข้อมูลพื้นฐานครัวเรือนสมาชิกครัวเรือนและการเป็นสมาชิกองค์กรการถือครองที่ดินเพื่อการเกษตรการประกอบกิจกรรมการเกษตรแหล่งน้ำหรือจักรกลการเกษตรหนี้สินรายได้การเข้าร่วมโครงการภาครัฐสถานภาพในทะเบียนเกษตรกรสิ้นสุดลงเมื่อเสีย ชีวิตเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถแจ้งยกเลิกประกอบการเกษตร ไม่ปรับปรุงสถานภาพเลยติดต่อกัน นานสามปีหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรซึ่งยังถือเป็นความผิดทางอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาด้วยทั้งนี้การใช้ข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละโครงการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะหัวหน้าสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ของกรมส่งเสริมการเกษตรได้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนเกษตรก็รีบๆนะครับจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับชอบไปกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสวัสดีครับ